ำค่ะ สอง กาว ที โอ เอ ค่ะ หรือกาวน้ำใส สาม สีค่ะ สี่ ถ้วยค่ะ ห้า ช้อนส้อมค่ะ หก ผงซักฟอกค่ะ มาเริ่มทำกันเลย เทน้ำใส่ผงซักฟอกค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้มัน ให้มันละลายนะคะ
นี่
นี่ค่ะ คนเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่สอง มาทำแบบนี้กันเลยค่ะ เทกาว ลง ลงในถ้วยค่ะ เอาจำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่สอง ใส่สีลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้มันทั่วนะคะ ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันนะคะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะ คนออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาผงซักฟอกนะคะ ไปใส่มานิดเดียวนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
นี่ค่ะ คนออกมาเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ เติมไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะอันนี้มันเริ่มจะเป็นก้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันจะยืดหยุ่นค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอทำก่อนนะคะ
อืม
นี่ค่ะ คนออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะนี่ค่ะ ไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ แต่ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะไม่ติดมือลองเอามือไปแยะดูนะคะ
อืม
นี่ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ ไม่ติดมือ นะคะ ให้แฟบมันออก นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแฟบมันจะออก จะเอาถุงมือหรือถุงที่ เราซื้อของมาแล้วเราก็มาผูกมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ แต่ว่านะถุงมือง่ายกว่า อันนี้มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่
อืม
นี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะสไลด์สลามนะคะ เนี่ยค่ะมันจะนิ่มมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นิ่มนิ่ม
อืม